เปิดประชุมสำหรับ ครบเครื่องการลงทุนกับฟิลลิปนะคะ โดยในส่วนของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานนะคะ หุ้นรายวันประจำวันที่ 30 มกราคมปี 58 นะคะ ตัวแรกนะคะก็เป็นบางจากนะคะ เราคาดผลประกอบการนะคะสำหรับบางจากในไตรมาส 4 เนี่ย คาดว่าจะปรับลงมานะคะเป็นขาดทุนนะคะจากที่เคยกำไรอยู่ที่ 381 ล้านบาทใน Q3 นะคะมองว่า Q4 เนี่ยน่าจะขาดทุนประมาณ 3,000 ล้านนะคะหลักๆเนื่องจากว่า ในส่วนของธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยจะมีขาดทุน Stock Loss นะคะแล้วก็ LCM เนี่ยประมาณ 4,800 ล้านนะคะแล้วก็มีการบันทึกด้อยค่าจากธุรกิจ E&P นะคะที่ไปลงทุนใน Nido นะคะก็น่าจะเห็นอีกประมาณ 1,000 ล้านเข้ามานะคะโดยรวมเนี่ย ของปี 57 นะคะน่าจะเห็นกำไรลดลงนะคะ 96% นะคะมาที่ 168 ล้านบาทนะคะซึ่งต่ำกว่าที่ทางฝ่ายคาดไว้ค่อนข้างมากนะคะ แนวโน้มปี 58 เนี่ยก็คาดว่าตัวโรงกลั่นนี้น่าจะเดินเครื่องได้มากขึ้นนะคะจาก ปี 57 เนี่ยที่เดินอยู่ประมาณ 86 KBD นะคะปี 58 เนี่ยเราคาดไว้ว่าน่าจะเห็นขึ้นมาถึง 105 KBD นะคะหลักๆเนื่องมาจากว่าในปีนี้เนี่ยไม่มีการ ทำแผนชัตดาวน์นะคะหรือการหยุดซ่อมบำรุงนะคะโดย ทาง ฝ่ายนะคะแนะนำให้ถือในบางจากนะคะ Fair Value อยู่ที่ 36 บาท ต่อไปนะคะเป็นตัวของ CENTEL นะคะ CENTEL นะคะทั้งปีของปี 57 เนี่ยทางฝ่ายคาดว่ากำไรเนี่ยจะลดลง 18% เทียบ year on year นะคะอยู่ที่ 1,081 ล้านบาทนะคะหลักๆก็เนื่องจากว่าทางธุรกิจโรงแรมเนี่ยได้รับผลกระทบ จากปัญหาการเมืองค่อนข้างมากนะคะในครึ่งปีแรก ส่วนของปี 58 เนี่ยเรามองว่ากำไรเนี่ยจะปรับสูงขึ้นอีกครั้งนะคะทั้งฝ่ายเนี่ยคาดว่าจะสูงขึ้น 41% เทียบ year on year นะคะมาอยู่ที่ 1,529 ล้านบาทนะคะหลักๆมาจากว่าในส่วนของธุรกิจโรงแรมเนี่ยน่าจะฟื้นตัวกลับมาได้นะคะแล้วก็ธุรกิจร้านอาหารเนี่ยได้ปัจจัยบวกหลักๆนะคะมาจากการขยายสาขานะคะซึ่งในส่วนของปี 58 เนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ 60 สาขานะคะทั้งฝ่ายแนะนำซื้อนะคะราคา Fair Value อยู่ที่ 39.25 บาทต่อหุ้นนะคะสำหรับตัว CENTEL ต่อไปนะคะเป็น KTB นะคะ KTB เนี่ยก็ตั้งเป้าในส่วนของปี 58 นะคะ คาดว่าสินเชื่อเนี่ยจะเพิ่มขึ้น 6-7% นะคะ โดยหลักๆเนี่ยจะมาจากกลุ่มของการขยายตัวของสินเชื่อของ SME นะคะ ซึ่งจะเพิ่มส่วนต่างของตัวอัตราดอกเบี้ยให้กับทางตัว KTB เองนะคะ ทางฝ่ายนะคะมองส่วน bottom line นะคะของปี 58 เนี่ยคาดไว้อยู่ที่ 38,000 ล้านบาทนะคะ เพิ่มขึ้น 15% เทียบ year on year นะคะ ทางฝ่ายเนี่ยมีมุมมองเป็นบวกนะคะ ต่อตัว KTB เองนะคะ เนื่องจากว่ามีความใกล้ชิดกับภาครัฐนะคะ คาดว่าน่าจะได้ประโยชน์จากโครงการลงทุนขนาดใหญ่ของภาครัฐนะคะ ตัวนี้เราแนะนำซื้อนะคะ Fair Value อยู่ที่ 28 บาทค่ะ
มันมี
เดลต้า
ถ้าเป็นจุดแตกมีมันจะ
ไม่มี
อ่านตัวเอง
เดลต้าอยู่
จะเป็นอัปเดต
ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัว Preview Q4 ของ DELTA นะคะ เราก็คาดว่าในส่วนของตัวทั้ง Top Line และ Bottom Line เนี่ยน่าจะลดลงเทียบ Q on Q นะคะ โดยยอดขายที่ลดลงเนี่ยก็เป็นตาม Seasonal ของตัวธุรกิจอิเล็กทรอนิกส์อยู่แล้วนะคะ แล้วก็ในส่วนของ Q นี้เนี่ยคาดว่าจะเห็นการตั้งสำรองสินค้าในกลุ่มโซล่าเข้ามานะคะ ซึ่งแล้วก็มีอีกส่วนหนึ่งก็คือเป็นการปรับปรุงทางด้านบัญชีนะคะ คาดว่าในส่วนของกำไรสุทธิของ Q4 เนี่ย น่าจะอยู่ที่ 1,107 ล้านบาทนะคะ ก็ลดลง 43% นะคะ เทียบ Q on Q นะคะ ส่วนปี 58 เนี่ยเรามองว่าผลดำเนินงานน่าจะฟื้นกลับมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ เนื่องจากว่าได้ในส่วนของการเติบโตของยอดขายนะคะ ทั้งฝ่ายคาดว่ายอดขายจะเพิ่มขึ้น 8% นะคะ เทียบ year on year มาที่ 1,443 ล้านเหรียญนะคะ หลักๆก็มาจากในส่วนของกลุ่ม Regional นะคะ ที่ยังเน้นในส่วนของกลุ่มลูกค้าเกี่ยวกับ Data Center โทรคมนาคมนะคะ แล้วก็กลุ่ม ODM ที่ทำให้กับในส่วนของกลุ่มรถยนต์นะคะ ส่วนแนวโน้ม Margin นะคะของปี 58 คาดว่าจะทรงตัวนะคะ คาด Bottom Line กำไรไว้อยู่ที่ 6,320 ล้านบาท เพิ่มขึ้น 6% เทียบ Year on Year นะคะ แต่อย่างไรก็ตามสำหรับตัวหุ้น DELTA เองเนี่ยทางฝ่ายแนะนำขายนะคะ มองว่าระดับราคาในปัจจุบันเนี่ยปรับ ไม่ค่อยถูกมากนะคะ เทียบกับในส่วนของตัวคาดการณ์การเติบโตของตัว DELTA นะคะ ราคา Fair Value อยู่ที่ 71 บาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นในส่วนของตัว SF นะคะก็คาดในส่วนของกำไรใน quarter 4นะคะคาดว่าจะเติบโต 83% เทียบ year on year นะคะแล้วก็ 32% เทียบ Q on Q นะคะอยู่มาที่221ขอโทษค่ะที่210ล้านบาทนะคะหลักๆก็เนื่องมาจากในส่วนของส่วนแบ่งกำไรจากตัวเมกาบางนาที่เพิ่มขึ้นนะคะ ในส่วนของปี 58 เนี่ยก็มองว่าในส่วนของผลดำเนินงานน่าจะปรับตัวดีขึ้นนะคะก็หลักๆมันเนื่องมาจากว่าในส่วนของ ปี 58 ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนี่ยเขาจะมีการ ปรับเปลี่ยนค่าเช่านะคะให้สอดคล้องราคาตลาดก็ตรงนี้เนี่ยก็คาดว่าค่าเช่าเฉลี่ยเนี่ยจะโตขึ้นได้ประมาณ 6-7% นะคะเทียบกับอัตราปกติที่จะโกรทอยู่ประมาณ 5% เท่านั้นนะคะ ทางฝ่ายเนี่ยแนะนำซื้อสำหรับตัว SF นะคะราคาอยู่ที่ 10.70 บาทค่ะ ในส่วนของ Market News ในวันนี้นะคะก็มีอยู่2ตัวนะคะตัวแรกเป็น ADVANC นะคะก็ทางฝ่ายมุมมองADVANC เนี่ยมีมุมมองในการเติบโตในระยะยาวหรือ 5 ปีข้างหน้าเนี่ยคาดว่าในส่วนของการใช้บริการข้อมูลนะคะหรือว่า Data เนี่ยจะโตประมาณ 200-400% นะคะแล้วก็มีผู้ใช้สมาร์ทโฟนนะคะเพิ่มขึ้นเป็น 52 ล้านเครื่องนะคะ โดย การลงทุนที่ทาง ADVANC ทำผ่านมาเนี่ยอยู่ประมาณ 240,000 ล้านบาทนะคะซึ่งจะเป็นหลักๆก็จะเป็นในส่วนของโครงข่าย 3G นะคะ 17,800 สถานีนะคะแล้วก็ ซึ่ง สถานีที่ลงทุนไปเนี่ยก็จะครอบคลุมการใช้บริการได้ 97% นะคะทั่วประเทศนะคะแล้วก็มีลูกค้าอยู่ประมาณ 44 ล้านรายนะคะสำหรับตัว ADVANC เองทางฝ่ายแนะนำนะคะซื้อสำหรับตัว ADVANC ราคาพื้นฐานอยู่ที่273 ล้านบาท273 บาทค่ะโทษที อีกตัวหนึ่งก็เป็นสผ.นะคะสผ.ประกาศ กำไรนะคะในปี 57 ออกมาอยู่ที่ 21,490 ล้านบาทนะคะก็ใกล้เคียงกับที่ทางฝ่ายประมาณไว้นะคะ กำไรที่ออกมาในปี 57 เนี่ยก็ลดลง 62% นะคะเทียบ year on year หลักๆมาจากในส่วนของราคาน้ำมันดิบที่ทรุดตัวลงในครึ่งปีหลังนะคะแล้วก็ทางในส่วนของไตรมาส 4 เองเนี่ยก็มีบันทึกด้อยค่าสินทรัพย์เข้ามานะคะ 12,796 ล้านบาทนะคะ ก็เป็นตัวฉุดในส่วนของกำไรในปี 57 ลงนะคะ แม้ว่ากำไรปี 57 จะลดลงเนี่ยสผ.ก็ยังประกาศ ปันผลในครึ่งปีหลังของปี 57 เนี่ยอยู่ที่1บาท50นะคะ ก็ขึ้น XD วันที่ 10 นะคะ กุมภาแล้วก็จ่ายวันที่ 9 เมษายนนะคะ แนวโน้มปี 58 เนี่ยทางสผ.ยังคงเป้าปริมาณการผลิตนะคะ โตอยู่ที่ 6% เทียบ year on year นะคะ อยู่ที่ 343,000 บาร์เรลต่อวันนะคะ